พี่แป๊ะถ่ายรูปอ้อด้วย ส่งรูปให้ด้วยนะ
กิจกรรมวันแม่นะครับที่สองสิงหานะครับมหาราชินี พันปีหลวงนะครับ วันนี้นะครับเทศบาลตำบลหนองเต็งนะครับได้จัดกิจกรรม ทำบุญตักบาตรนะครับเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระเจ้าพันปีหลวงของเรานะครับทุกคน พระนางเจ้าพันปีหลวงนะครับ นี่นะครับมีประชาชน ข้าราชการทั้งพลเรือนนะครับมาให้ความสนใจร่วม กิจกรรมกันเยอะเลยนะครับแต่งชุดสีฟ้ามีทั้งนักเรียนก็มีมานะครับ ครู อาจารย์นะครับ พี่น้องประชาชนนะครับในเขตตำบล หนองเต็งนะครับมา ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรกันเยอะแยะเลยมากเลยนะครับทุกคน มีพระสงฆ์ นะครับเยอะมากครับพระสงฆ์เนี่ย ยังไม่แน่ใจว่ามีกี่รูปนะครับทุกคน ยาวไปนู่นเลยครับ
เพราะทำไมน้องจอนของเราหล่อจังเลยวันนี้ จอนทำไมลูกแม่หล่ออย่างนี้ลูก
เริ่มมาแถวแรกนี่ก่อนนะครับ แถวนี้ไปแล้วก็จะไป
ลูกไปเคียงข้าง
อ้อมไปแถวด้านตะวันออกนะครับ
จอนสลัดที่ปดีกรมนะบอง เพิ่งลงจากเรื่อง ไม่อธิบดีกรม อธิบดีกรมจะได้
โดยปกติแล้วก็จะแดดจ้าณเวลานี้ อาจจะส่งผลให้การบำเพ็ญกุศลนั้น ไม่ค่อยจะราบรื่น แต่หากวันนี้นั้น ตรงข้ามโดยสิ้นเชิง บรรยากาศอบอวลไปด้วยบุญกุศลที่พวกเราได้ปฏิบัติร่วมกัน ท่ามกลางสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในส่วนของ ตำบลหนองเต็งเราก็จะได้เสร็จสิ้นลงครับ ที่ จัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียนเชิญท่านไปนั่งพักอยู่ที่เก้าอี้รับรองตรงเต็นท์นะครับ
ลบลบนิดนึงครับลบ
โอ้ สะอาดสะอ้านครับท่านนั่งได้อย่างสบายใจว่าไม่มีฝุ่นไม่มีดินไม่มีความ ที่โอ้โห ท่านคุณแม่ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ด้านหลังเป็นโต๊ะ
เสร็จแล้วก็มาเข้าแถวกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
เนี่ยโรงทานก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
รอก่อนนะครับรอพร้อมกันครับ